ให้จำอ้ายในนามผู้มาส่งทาง
ครับวันนี้ ร้านฮัลโหลการเกษตรนะครับจะมาแนะนำสินค้า
ได้มาสู่เคียงข้างเพียงชั่วคราวสิบ่คิดต่อไปหลายกว่านั้น
ในนาข้าวนะครับ เป็นสารกำจัดวัชพืชในนาข้าวนะครับ
ให้เจ้าพ้อทา
ยาคุมฆ่าหญ้าในนาข้าวนะครับ
ง ใหม่ ฮักเพิ่นสา
ทางช่องฮัลโหลการเกษตรนะครับ
เด้ อนาง มือนี้เบิดหน้าที่ของอ้ายส่งทา
ตัวแรกที่มาแนะนำครับโจมาซอนบวก บิส GL 20 นะครับ
งอย่างใหม่
โจมาซอนนะครับจะกำจัดวัชพืชในนาข้าว
กับคนใหม่ ที่บ่แม่นอา
7-12 วันนะครับคุมฆ่าหญ้าได้ดีมากนะครับ
ย ให้จำอ้ายในนาม
กำจัด หญ้าดอกขาว
ผู้มาส่งทาง
หรือหญ้าลิเกในนาข้าว
ได้มาสู่เคียงข้างเพียงชั่วคราวสิบ่คือต่อไปหลายกว่านั้น
นะครับ หญ้าข้าวนกหรือหญ้าพุ่มพวง หญ้าหางหมานะครับก็เป็นชื่ออันเดียวกัน
ให้เจ้าพ้อทา
นะครับอันนี้ก็
ง
จะกำจัดหญ้าดอกขาวหญ้าข้าวนกได้ดีมากนะครับขนาด1ลิตรนะครับบวกกับ
ใหม่ ฮักเพิ่นสา เด้ อนาง มือนี้เบิดหน้าที่ของอ้าย
บิส GL 20 นะครับบวกไพบิสไพริแบกโซเดียมนะครับตัวนี้จะกำจัด หญ้าใบข้าวหรือว่าหญ้าแดง หญ้าก้องแขนนะครับหญ้ากระดูกไก่ นะครับหญ้าแดงโดยเฉพาะหญ้าแดงหญ้า ข้าวนกนะครับเอามาฉีดบวกกันนะครับ <coughs> 1 ต่อ 1นะครับได้ผลดีนะครับ น้ำท่วมยอดข้าวได้ข้าวไม่ตายนะครับตัวโจมาซอนฉีดลงไปข้าวจะเป็นสีเผือกไม่ต้องตกใจนะครับขึ้นน้ำได้15วันใบสีเผือกก็จะหายนะครับสำหรับอัตราการใช้นะครับ โจมาซอน ผสมน้ำ100 ซีซี บวกกับ BGL 10 กรัมนะครับ BGL จะมี10ซองนะครับใน1กล่องนะครับ ก็ตัวนี้จะได้10เป้นะครับ บนพื้นที่ 3-4 ไร่นะครับ <coughs> อัตราการใช้นะครับโจมาซอน100 ซีซี บวก BGL 10 กรัมหรือว่า1ซองนะครับในนี้ก็จะมี10ซองนะครับพี่น้องเกษตรกรนะครับเห็นผล ภายใน 2-3 วันนะครับฉีดได้ 1-2 วันก็ไขน้ำเข้านาได้เลยนะครับน้ำท่วมยอดข้าวได้ ข้าวไม่ตายนะครับ โจมาซอน <coughs> จัดจำหน่ายที่ ฮัลโหลการเกษตร 099-4259442 นะครับพี่น้องเกษตรกรนะครับส่งทั่วไทยนะครับ ทางออนไลน์นะครับ อันนี้คือ BGL บวกโจมาซอนนะครับเก็บเงินปลายทางนะครับพี่น้องเกษตรกรนะครับ สำหรับ ผมช่องฮัลโหลการเกษตรก็มีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ